มีคนบอกว่าคนที่จะ สนใจจะมาศึกษาธรรมะก็คือคนที่พร้อมแล้วทุกอย่าง ไม่มีภาระอะไรให้ต้องดิ้นรนต่อสู้ อะ ถ้าพูดอย่างนี้ก็ต้องคุยกันยาวแล้วล่ะ <laughs> นะคะ ลองไปถามดูสิคะ ว่าคนที่เขามีพร้อมทุกอย่างที่เราเห็นนะคะเห็นว่าเขามีพร้อมทุกอย่าง ไม่ต้องดิ้นรนอะไรแล้วคนเหล่านี้ถึงจะสนใจธรรมะ ไปถามสิคะลองถามดู ก็ได้ นะคะ และยังบอกต่อว่าคนที่ยังต้องดิ้นรนทำมาหากินเลี้ยงชีวิตอยู่ทุกวัน ไม่มีเวลาหรอกที่จะไปสนใจธรรมะ ก็อย่างที่ว่า ถ้าแบบนี้ต้องคุยกันยาว นะคะ ถ้าเราลองทบทวนใคร่ครวญพิจารณาดู เราจะรู้ว่า มนุษย์เราเนี่ยคนเราเนี่ย มันมีความต้องการไม่สิ้นสุดมันมีการแสวงหาที่ไม่สิ้นสุด ความต้องการไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ดี ความต้องการหรือความอยากเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติของคน โลกมันหมุนไปเพราะความอยากโลกที่เราเห็นเปลี่ยนแปลงไปอยู่ทุกวันเนี่ย จากที่ไม่เคยสะดวกสบายเดินทางกันใช้เวลานานๆแล้วมา หดสั้นลงให้เหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ไปอีกซีกโลกหนึ่งได้แล้วนี่คือ ความอยากของคน มันถึงมีการพัฒนาโลกถึงหมุนไปเพราะความอยากความอยากไม่ได้เป็นผู้ร้ายไม่ได้เป็นตัวร้ายแต่ การควบคุมความอยากไม่ได้นี่ต่างหากอันเนี้ยผู้ร้ายของจริง ทีนี้ลองไป สืบค้น ลงลึกดู ว่ามีใครบ้าง ในโลกนี้ที่เป็นปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ย มันยังมีความอยากด้วยกันทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะมีเงินมีทองทรัพย์สินมากมายอลังการขนาดไหน เขาก็ยังคงแสวงหาเพราะเขายังคงมีความอยาก อยู่นั่นแหละ และทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพก็ยังคงเป็นไปตามความอยาก การมาสนใจ ธรรมะ ก็เป็นเพราะว่า เราจะมาควบคุมความอยากให้ได้ ธรรมะสอนให้เราควบคุมความอยาก จริงๆแล้วธรรมะก็คือธรรมชาติ การเข้าถึงธรรมชาติของตัวเองการเข้าใจธรรมชาติของคนเข้าใจตัวเองได้เราก็เข้าใจคนอื่นได้ ว่าเรามีความอยากเป็นแรงผลักดันความอยากไม่ใช่ผู้ร้ายแต่การควบคุมความอยากไม่ได้อันนี้ตัวจริงผู้ร้ายตัวจริง ธรรมะสอนให้เราควบคุมความอยากการจะควบคุมความอยากได้เราก็ต้องรู้ก่อนว่า ความอยากมันเป็นยังไงมันมายังไง มันจะจบลงยังไงมันจะไม่มีได้ยังไง อันเนี้ยค่ะ มันเลยทำให้คนเราต้องมาศึกษา การศึกษาธรรมะมาใคร่ครวญพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตมันเป็นยังไง มันประกอบไปด้วยอะไร มันมีตัวขับเคลื่อนที่ทำให้เราไปสู่ความทุกข์ได้ทุกเพศทุกวัยทุกสาขาอาชีพทุกยุคทุกสมัยด้วยเปลี่ยนหน้ากันมาทุกข์เนี่ยมันเป็นเพราะความอยาก เราก็เลยต้องมาศึกษาธรรมะเพราะธรรมะจะทำให้เรารู้ว่าเราจะควบคุมความอยากได้ยังไง ความอยากมันมาทางไหนง่ายๆก่อนเลยตาหูจมูกลิ้นกายใจมันโอ้โหพอมันได้เห็นได้ยินได้ฟังได้รับรู้สัมผัสได้ลิ้มรส มันก็เกิดอาการอยู่แล้วมันส่งต่อกันอยู่แล้ว มันมีปัจจัยสืบทอดส่งต่อกันมาสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี ถ้าเราเรียนรู้เข้าไปเรื่องของจริงแบบนี้ได้นะเราจะเห็นชัดว่าอ๋อจริงๆแล้วมันก็เป็นปฏิกิริยาหนึ่งของใจเท่านั้นเอง เราก็จะสามารถควบคุมมันได้ เมื่อควบคุมมันได้ก็อยู่ในโลกนี้ได้อย่างสบายใจไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรอาชีพอะไรสาขาอะไรดิ้นรนหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่หรืออยู่บนกองเงินกองทองถ้าควบคุมความอยากได้อันนี้แหละ คือที่สุดอันนี้แหละค่ะคือ ธรรมะ อ่ะจริงๆนะคะ เรียนรู้ฝึกฝนไปด้วยกันที่นี่ค่ะช่องนี้ jaitana แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ